สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับ วันนี้พามาดูแบรนด์ Paraboot จากประเทศฝรั่งเศสครับ ก่อนหน้านี้วางขายอยู่ที่ The Refinement นะครับ แต่ตอนนี้ย้ายมาที่ Clothier & Sons แล้วนะครับ อยู่ที่ M Quartier ครับ ชั้น 2 นะ ใครมีโอกาสแวะมาก็ลองมาดูครับ กับรองเท้าที่ผมคิดว่าขึ้นชื่อคำว่า Made in France อยู่ในตัวรองเท้าแบบเยอะมากๆ แล้วมีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ ตั้งแต่ปี 1908 ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับกับ Paraboot อยู่ด้านในไป ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะ วันนี้มีอีกสองท่านนะครับ เป็น
ใช
สวัสดีครับ
พนัก่งานประจำอยู่ที่นี่ คนหนึงเป็นพี่นนท์ครับ
ผมนนท์ครับ
อีกท่านหนึงเป็น
กัปตันครับผมสวัสดีครับ
กัปตันครับก็ใครก็ตามมาที่นี่ก็มาหาข้อมูลจากเขาสองคนได้นะครับ เดี๋ยวนี้ให้ทั้งสองท่านครับ พาผมไปดู Paraboot หน่อย จริงๆมันเพิ่งมาปะ
เพิ่งเข้าเลยครับใช่
ใช่เพิ่งเข้าเลยครับ
อ๋อโอเค ซึ่งมันอยู่ข้างในนู้น
ด้านนี้ครับ
ใช่ครับ
ไป
เข้าไปเลยครับเชิญเลยครับ
มา คือตอนนี้ Paraboot มีด้วยกันทั้งหมด 3 โมเดลหลัก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ๆก่อนหน้านี้อยู่ที่ The
ที่
ที่ The
Refinement
ใช
Refinement ใช่
่
มาเริ่มต้นครับตัวไหนที่อยาก present เป็นที่สุดครับ
ดังชื่อของเขาอะเนาะคือมิเชลใช่
ก็จะเป็นมิเชลครับผม
ดาวที่สุดคืออยู่ข้างล่างครับตัวนี้ก็อยู่มานานมากครับ
ใช่
อยู่มาตั้งแต่ 1945 ครับ ก็เป็นตัวที่ขายดีที่สุด แล้วก็ตั้งชื่อตามเจ้าของรุ่นที่ 3 ก็เป็นมิเชลนะครับ มิเชลริชาร์ด มีทั้งหมดด้วยกัน 3 สี มีสีอะไรบ้างครับ
จะมีเป็นสีมารูนครับจะออกน้ำตาลเลือดหมูใช่ครับ
ใช่ประมาณนั้น คลาสสิกสุดก็สีดำ
สีดำตัว
มาใหม่ที่ร้านเป็นหนังกลับ suede ในกล่องมันจะเขียนว่าวิสกี้ก็สีแบบเหลืองอำพันเหมือนพวกสีเหล้า
ใช่ครับครับ
material เขาไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็น smooth leather อันนี้เป็น suede หนังกลับทั่วไปนั่นแหละ
สีพื้นของแบบเอาโซก็ไม่เหมือนกันด้วย
ไม่เหมือนกันครับ
ใช่
ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวให้ดูสามสี
ทั้ง 3 สีไม่เหมือนกัน
ทั้งสามสีเลยใช่ครับ
ทั้ง 3 สีไม่เหมือนกันเลย
แต่ถ้าดูดีๆเหมือนไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเหมือน glitter เงาๆนะสองสีแต่ suede ไม่มี
กากเพชรกากเพชร
ซึ่งราคาก็แตกต่างไปด้วย
ใช่ครับ
แตกต่างครับผม
ราคาของหนัง smooth ราคาเท่าไหร่ครับพี่
จะอยู่ที่17,500 บาทครับผมใช่สำหรับสองสีที่เป็นหนัง
ครับผม
smooth แล้วก็ถ้าเป็นหนังกลับครับ
19,800ครับใช่
ดูโพยนะตะกี้ดูโพยนะ
เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์
เอาให้ชัวร์ให้ชัวร์แต่ว่าเป็นรองเท้าที่มีสื่อบอกไว้ว่าเป็นรองเท้าเดอร์บี้ที่น่าจะดีที่สุดในโลก
ใช่เพิ่งมาเพิ่งมา
แล้ว styling ได้สนุกที่สุดในโลกคู่หนึ่ง
ใช่
iconic มากๆ
ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นกำลังฮิต
ที่จริงอ่ะ ที่มันดูหนักแต่ว่าเอาจริงๆมันไม่ได้หนักแบบขนาดเดินตุบตับอะครับก็มีความสบายอยู่สบายเลยใส่เดินอะสบาย
ถ้าใส่ยืนอ่ะ
โอ้ยเมื่อยอะไรก็เมื่อยใส่ยืนอะ
<laughs> นอกเหนือจากตรงนี้แล้วยังมีอีก 2 รุ่นที่อยู่ด้านบน
ใช่ครับ
2 รุ่นมีรุ่นอะไรบ้างครับ คุณกัปตันฮะ
อันนี้ก่อนละกันแคสซี่
โอเค
แคสซี่แคสซี่อันนี้เป็นมาใหม่
feel จะเหมือนแบบ feel boat shoe อะครับถ้าถามว่า
พื้
flex ขนาดไหนก็นี่เลย
นยางแบบ boat shoe
พื้นยาง
ใช่พื้นยาง
เลยแหละ
ใช่ ครับ
boat shoe เลยครับนี่
แล้วก็โครงสร้างปกติแล้วอย่างที่เราเห็นกันส่วนใหญ่นะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างแบบ Norwegian Welt ก็จะแบบกันนงกันน้ำเย็บข้างเย็บลง
ใช่ Norwegian ที่
ส่วนอันนี้จะเป็น Blake Stitch แล้วก็คือจะมีความยืดหยุ่นที่เยอะกว่า
material ตัวเนี้ยแต่มามี2สีนะครับมีสีน้ำตาลเข้มอย่างนี้แล้วก็เป็น taupe
2 สี
ใช่ครับ material เป็น suede เหมือนกันหมดเลย
ซึ่งมันใส่ง่ายนะ เพราะว่าขอบตรงนี้มันเป็นยางยืด
พื้นที่จริงพื้นสบายมากเลยครับดูดีลองจับดูมันจะมีตรงเหมือนเป็นวงๆตรงนี้ใช่ support ตรงส้นเท้า
ก็อันนี้เป็นแนวแบบ casual casual มากๆนึกถึงแบบไปทะเลไปต่างจังหวัดหน่อย
ใช่ ไปทะเล ออกเดินเรือหรือว่าไปตามชายหาดเนี่ย
พี่โอใส่คู่ไหนรอดนะครับ
โอ้พี่โอ
นี่พี่โอต้องอันนี้เลยครับ
ต้องคู่นี้สีแหละ
เราสีนี้เท่านั้นด้วยนะ
ใช
ใช่ครั่บ
ตัวนี้คือสีแทน
สีแทนครับผมในกล่องจะเขียนว่าแทนมา
ใช่ไหมครับผม
ราคาอยู่เท่ากับมิเชล
ก็คือ 7,500 ข้างๆกันก็จะเป็นชื่อที่อาจจะออกเสียงยากนิดนึงเป็นฝรั่งเศสนะครับ
17,000 500ใช่
ที่ผมไปค้นมาอ่านว่า Rans
Rons R E
อันนี้ก็คือเป็น Penny Loafer
เป็น penny loafer
ใช่ครับ
สีออกมาก็จะมีทั้งหมด2สี
ใช่ ใช่ก็เหมือนมิเชลครับ เป็น maroon แล้วก็เป็นสีดำ
ตัวรองเท้าเองเวลามาครับ ทุกท่านอย่าแบบตกใจนะ คืออันนี้มันไม่ใช่รานะ
ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มันเป็นไขของหนังใช่
เป็นไขของหนังครับ
ซึ่งทุกครั้งเวลามาก็จะแล้วแต่ครับ แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน
แต่ว่าพวกนี้ปัดออกได้ครับเดี๋ยวผมลองปัดให้ดู
บาง เวลาแกะออกมามันควรจะต้องเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่า
ใช่ที่จริงไอ้พวกเนี้ยก็แกะออกมาก็เป็นแบบนี้หมดเลยครับ ใช่แต่ผมปัดปัดออกไปบ้างแล้ว
เดี๋ยวลองปัดให้ดูครับผม
ปัดแล้วก็จะเป็น
ก็เป็นสีเป็นปกติครับ
อันนี้มันจะคล้ายๆหนังพวก Rutherford ที่มันจะมามีไข่ก่อนนะครับ
ใช่จะมีไข
ซึ่งถ้าเกิดเอาปัดออกไปก็จะเป็นหนังปกติทั่วๆไปแบบนี้นี่แหละ
ถ้าเกิดบางคนที่ชอบก็ใส่ไปเลยลุยๆใช่ก็จะได้อีก feel หนึ่งก็จะแบบ
ใช่ครับเดี๋ยวหนัง
rugged หน่อยๆใช่
แต่ใส่ไปสักพักเดี๋ยวมันก็หลุดออกเอง
ใช่ครับ
หลุดเนี่ยครับแค่เอามือปัดๆก็เริ่มจางๆแล้วเหมือนกัน
นี่ครับพอปัดก็ออกเหมือนกัน
หล่อเลยครับ ตัวนี้ก็เป็น Penny Loafer ซึ่งเอาทรงเดียวกันกับตัวมิเชลนะครับ มาใส่หน้ากากด้านบน มันก็ออกมาเป็นหน้าตาคล้ายๆกันแบบนี้ ชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษบ้างสองท่าน
ชอบมิเชลนะ แต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองสวมเลยลองสวมแต่ตัวนี้ไป Rems oversize สุดๆ ผมลด2ไซส์ครับ
เอาไซส์ที่เป็นรองเท้าที่น่าจะมีทุกคน เช่น Berwick คุณใส่ไซส์อะไร
ใช่ Berwick 66ครับ
ตัวนี้ส่งใส่
5
ก็คือลด1ไซส์จาก Berwick กับตันล่ะครับ
ใช่ครับ
ชอบโมเดลไหนเป็นพิเศษ
ที่จริงผมจะชอบอีกรุ่นหนึ่งครับแต่ว่าจะอยู่ทางด้านนู้น
ตัวนี้เขาเรียกว่า Chambord ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆในญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ดีมากๆ ใครสนใจก็อยากให้มาลองดูกัน แต่ว่าสต็อกไม่ค่อยเยอะ
ใช่สต็อกยังมีไม่ค่อยเยอะครับเหมือนแต่งตัวเหมือนแบบวัยรุ่นญี่ปุ่น
จริงๆญี่ปุ่นกับเกาหลีบ้า Chambord มากๆ ใครชื่นชอบก็มาลองดูได้ครับกับ Chambord คุณยืนคู่กันหน่อยดิยืนชี้ๆกันหน่อยโกรธกันเหรอ
<laughs> เออจะได้เหมือนผมได้
ไม่เออ
อ๋อโอเคโอเค
โฟกัสรองเท้าไง
Paraboot เป็นรองเท้าที่ดีมากๆนะครับจากฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบออกแนวแบบ rugged rugged หน่อยเน้นแบบโครงสร้างแบบ Norwegian welt ดีๆเลยอะไรเงี้ยครับผมว่า
ใช่
Paraboot จะเหมาะมากๆ แต่ข้อเสียก็มีนิดนึงคือมันค่อนข้างหนัก
ใช่
พอสมควรเลยครับ
พอสมควร
เมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นแล้วกันที่มีวางขาย
ใช่
ใช่ครับ
ครั้งแรกอาจจะรู้สึกไม่ได้แบบกระชับมากเพราะว่าตัวหนังมาใหม่เนาะมันก็ยังแข็งอยู่ ต้องใช้เวลากับมันพอสมควรเลย หรือว่าใส่ถุงเท้าหนาๆครับแล้วก็เดินกับมันบ่อยๆ อันนี้ก็จะช่วยให้หนังมันไวขึ้นก็แบบ break in รองเท้าทั่วไปเลย แต่อันเนี้ยจะมีความหนัก
ใส่ไปเรื่อยๆก็จะเริ่มชิน จริงๆคู่แข่งเขาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น
ใช่
Dr. Martens
อ่าใกล้ๆเคียงกันครับ
อ่าใช่ใกล้เคียงกัน
มีความหนักคล้ายๆกัน rugged คล้ายๆกัน
ใช่
แต่ว่าก็มาลองดูครับ อันนี้เป็นเสน่ห์ของรองเท้าฝรั่งเศส Paraboot ครับ วางขายที่นี่ที่เดียว
โคเล่นซันใช่ครับที่เดียว
โอเค
ที่เดียวครับผม
ขอบคุณมากๆเลย
แล้วพบกันนะครับ
ขอบคุณฮะสำหรับ Paraboot นะครับ เริ่มต้นจริงๆแหละเริ่มต้นตั้งแต่ 1908 นะครับ ซึ่งถือว่านานมากๆนะ แต่ว่าชื่อ Paraboot เนี่ยเริ่มก่อตั้งหรือว่าเริ่มจดทะเบียนเนี่ยในปี 1927 ครับ ซึ่งคำว่า Paraboot เนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด 2 คำนะครับ มีพารากับบูทนะครับ พาราเนี่ยคือท่าเรือที่อยู่ที่อ m มาโซเนียนะครับ อยู่ที่อเมริกาใต้นะครับ ส่วนคำว่าบูทเนี่ยคือชื่อที่ผู้ก่อตั้งนะครับ รู้สึกว่าไปเห็นมารู้สึกชอบใจมากๆกับพื้นรองเท้าที่เป็นพื้นยางครับที่อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเขาเลยเอา 2 คำนี้มารวมกันกลายเป็นคำว่าพาราแล้วก็บูทนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยถือเป็นแบรนด์รองเท้าที่เป็นจุดเริ่มต้นของรองเท้าพื้นยางเอาไว้ใส่ปีนเขาด้วยนะครับ เป็นรองเท้า technical wear ที่เอาไว้ใช้เล่นสกี เดินป่าเดินเขานะครับ มีชื่อเรียกโมเดลนั้นว่า Galibier นะครับ ซึ่งถือเป็นโมเดลที่โด่งดังมากๆของ Paraboot หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้กลายเป็นรองเท้าที่เป็น urban มากขึ้นนะครับ กลายเป็นรุ่นมิเชลนี่แหละที่สร้างชื่อเสียงมามากๆในอิตาลีนะครับ เดี๋ยวขอลองไซส์รองเท้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวดูกันว่าผมเอาอะไรกลับบ้าน ตรงลิ้นรองเท้าตัวนี้จะเป็นแบบ unlined ด้วยนะ เออ น่าจะนิ่มน่าดู
ใช่ น่าจะดีแล้วก็น่าจะได้ขยายด้วย ไม่ต้องรัดให้มันแน่นมาก
โอเค แล้วเดี๋ยวมาลองไซส์กันครับ ไป
ลุย
ปกติผมใส่ 42 ชั้น Paraboot เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็น 41 หรือ 40
41
41 ลองกันฮะ คุณคิดว่าผมจะใส่ได้ปะ
ใส่ได้ แต่ถือว่ากระชับหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง แต่ใส่ได้ชัวร์
แต่แนะนำว่า Paraboot ควรใส่กับถุงเท้ามันจะเท่มาก
หนาด้วยนะครับ
แล้วควรเป็นถุงเท้าแบบหนาๆหน่อยผมไม่มีอ่ะ
ใช่
มีให้ลองปะ
เฮ้ย มีที่เรามีบริการครบครันครับ
สุดยอดครับ ถุงเท้าที่วางขายที่นี่ก็เป็นของ
ทาบิโอใช่
ดีเอาเว้ย
จากญี่ปุ่นเหมือนกัน
ใครที่ชื่นชอบรองเท้าแนว rugged rugged แนวนี้ครับ ก็อยากให้มาลอง Paraboot กันนะครับ รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ทำ Norwegian Welt แต่ว่าเอามาใช้งานใน Urban ได้ดีมากๆนะครับ วันนี้ได้วิสกี้กลับไปครับ แค่นี้ก่อน เพราะว่าในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ใครมาลองที่นี่อย่าลืมมาเจอพี่นนท์ครับ แต่ว่าวันนี้พี่โอไม่อยู่ ก็จะมีพี่โออีกหนึ่งท่านนะครับ ก็ให้ข้อมูลได้เยอะเหมือนกันทั้ง 3 ท่านเลยครับ มาเจอใครก็ฝากทักทายด้วยนะครับ แค่นี้ฮะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะ
เจอกันครับ ผมไม่น่ามาเจอคุณเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ผมจะเดินหนีแล้วเห็นหน้าคุณอะ
ทำไมอ่ะ มาลองอะไรครับ มาลองอะไรครับ
โมเดล N ครับโมเดล N
เฮ้ย สวยนะ
แต่ว่าผมใส่ไม่ได้ดิ
ทำไมอ่ะ
แน่นไอ้ใหญ่ไปไหม
คือพอดีอกคุณมันก็จะแบบเหลือ ความยาวก็จะเหลือ
พอดีผมเป็นคนหุ่นดี
ดีมาก
เอ้ย
ดีโคตรโคตรผมว่าหุ่นคุณเหมาะกับการตัด bespoke เท่านั้น
คุณนี่ไม่มีห้ามเลยนะ
ไม่มี ไม่มี ผมอยากให้คุณได้ bespoke ดีๆแต่ตัวนี้ก็ดีนะ โมเดล N
ต้องเก็บนะเก็บเอว
ต้องเก็บแต่ว่าผมว่า48น่าจะโอเคกว่าครับ
48 โอเคนะครับ ความยาวอะได้ไหม
ความยาวนี่ได้ก็ได้บังเอิญเป็นคนตัวเตี้ย
ไม่ได้
ผมว่ามันยาวไปหน่อยในความคิดผม
ไม่มันผมว่าอันนี้เยอะมาก
ผมรอคุณสนับสนุน Bespoke อยู่นะทุกคนเป็นพยานนะครับ พี่บิวจะสนับสนุน Bespoke ผม
ผมพูดตอนไหนวะ
<laughs>